ราศีมีน ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมีน ในเดือนตุลาคมปี 2567 ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีมีนเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาคมนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนพันธุ และดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็จะโคจรนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีตุลในภพมรณะ ก็จะส่งผลนะคะทำให้ชาวราศีมีน คนในครอบครัวของคุณนะคะ หรือว่าคนรักหรือว่าแฟนของคุณจะไม่สบายได้นะคะในช่วงนี้ และหลายคู่นะคะก็มีโอกาสที่จะต้องเลิกลากัน หรือว่าจะต้องแยกทางกันก็ได้ วันที่ 9 ตุลาคมนะคะ ดาวพระเกตุก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ ในภพสุภะและก็จะยังโคจรเล็งไปที่ดาวพฤหัสนะคะ ดังนั้นนะคะ บุญกุศลที่คุณได้สร้างทำเอาไว้ ก็จะช่วยหนุนส่งนะคะ ให้ชาวราศีมีน คุณจะมีเทวดาปกปักรักษา จะเป็นช่วงนะคะที่กุศลแรง หรือบางคนนะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะมาให้โชคให้ลาภให้ความสำเร็จกับคุณ วันที่ 16 ตุลาคมนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และดาวเจ้าเรือนมรณะ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในภพสุภะก็จะส่งผลดีกับเจ้าชะตาในเรื่องของกัลยาณมิตร หรือว่าจะมีคนนะคะเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณ เมื่อคุณไปประกอบกิจการหรือไปลงมือทำในสิ่งใดก็จะได้แรงสนับสนุนจากคนรอบข้างคนรอบตัวทำให้งานของคุณสะดวกสบายมากขึ้น วันที่ 17 ตุลาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอาริ ก็จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีตุลในภพมรณะ ก็แปลว่าศัตรูนะคะจะแพ้ภัยนะคะ หรือว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณเคยมีปัญหามาก่อนหน้านี้ ก็จะได้รับการแก้ไข วันที่ 19 ตุลาคมนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงิน และดาวเจ้าเรือนสุภะจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในภพปุตตะ ก็จะส่งผลนะคะให้ในเรื่องของความสำเร็จชื่อเสียงเงินทอง รวมไปทั้งรายได้เสริมของชาวราศีมีน จะมีเข้ามาแบบเรื่อยๆนะคะ เข้ามาทีละเล็กละน้อย แต่จะมาแบบไม่ขาดมือ และที่สำคัญนะคะ ตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคมต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน ดาวพุธดาวเจ้าเรือนพันธุ และดาวเจ้าเรือนปัตตนิจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในภพสุภะ โคจรร่วมกับดาวพระเกตุดาวศุกร์นะคะ แล้วก็จะเล็งไปที่ดาวพฤหัสด้วย ด้วยอิทธิพลนะคะของดวงดาวกลุ่มนี้ก็จะหนุนส่งให้เจ้าชะตาคุณจะโดดเด่นในเรื่องของชื่อเสียง จะมีคนนิยมชมชอบ มีคนนับหน้าถือตา หลายคนอาจจะได้ลาภผลจากความรักความเสน่หา หรือจะมีสิ่งดีนะคะ เข้ามาให้คุณรู้สึกดีขึ้น รู้สึกมีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอน มาดูในด้านการงานกันนะคะ ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการงาน ในเดือนตุลาคมนี้จะค่อยๆโคจรถอยหลัง ก็อาจจะส่งผลให้หลายๆคน คุณอาจจะต้องถอยกลับไปแก้ไขงานเก่าๆไปทำในสิ่งเดิมๆ หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าชะตาเองนะคะ ที่อาจจะรู้สึกหมดไฟนะคะ ไม่อยากทำงานในช่วงนี้ แต่ถ้าหากใครนะคะที่คุณทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ ตรงนี้ดาวเสาร์ก็จะเกื้อหนุนดวงชะตาทำให้การงานของคุณจะมีรายได้ที่ดีจะมีความก้าวหน้ามากขึ้น และพอกลางเดือนตุลาคมไปแล้วนะคะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ ย้ายเข้ามากระตุ้นนะคะทำให้ชาวราศีมีน มีเกณฑ์จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิต ดังนั้นหากใครนะคะคิดอยากจะเปลี่ยนงานก็ให้ยื่นใบสมัครรอไว้ก่อน ก็มีเกณฑ์จะได้งานใหม่นะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้ ส่วนคนทำธุรกิจนะคะพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องอดทนนะคะ รอให้ดาวพุธย้ายก่อนนะคะ ในวันที่ 24 ตุลาคม ถึงตอนนั้นนะคะ ยอดการค้าการขายของคุณจะกลับมารุ่งเรืองกลับมาค้าขายดีมีกำไรอีกครั้ง มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ช่วงต้นเดือนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 18 ตุลาคม ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินจะยังโคจรอยู่ในภพพันธุ ส่วนดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะ โคจรอยู่ในภพมรณะ ก็แปลว่าการเงินการหารายได้ของชาวราศีมีนนะคะ ก็ยังพอจะหาได้นะคะ แต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ก็อาจจะหนักไปเกี่ยวกับในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายก็ส่งผลให้คุณก็จะต้องบริหารจัดการการเงินกันให้ดี หลายคนอาจจะต้องใช้จ่ายไปกับบ้านไปกับครอบครัว แต่พอหลังวันที่ 19 ตุลาคมนะคะ การเงินการหารายได้ของคุณนะคะ จะกลับมามีสภาพคล่องอีกครั้ง เพราะว่าดาวอังคารนะคะ จะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะที่หมายถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ก็แปลว่าจะมีเงินใหม่ๆนะคะ เข้ามา หรือว่านะคะจะมีรายได้มาจากช่องทางใหม่ๆก็ได้ พอหลังวันที่ 24 ตุลาคมนะคะ ดาวพุธกับดาวศุกร์ก็จะโคจรออกจากภพมรณะ ก็จะทำให้การเงินการทองจะมีความลื่นไหลคล่องไม้คล่องมือมากขึ้น เรียกได้ว่าคุณจะหาเงินได้ง่ายมากขึ้นในช่วงปลายเดือน ดวงการเงินของชาวราศีมีนก็จะกลับมาเฮงปัง จะมีโชคมีลาภอย่างเห็นได้ชัดมากขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคม มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมีน ช่วงตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 24 ตุลาคม ดาวพุธดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณนะคะ จะโคจรอยู่ในภพมรณะนะคะ จะส่งผลให้ในช่วงนี้คนรักคู่ครองของชาวราศีมีนจะเจ็บไข้ไม่สบาย หรือว่าจะมีเหตุนะคะ ให้ต้องต่างคนต่างอยู่หรือต้องเดินทางไกลก็ได้ หรือถ้าหากแปลความหมายในทางที่ไม่ดีนะคะ มรณะก็แปลว่าสิ้นสุด หลายคู่นะคะที่ไปต่อกันไม่ไหวก็มีเกณฑ์จะต้องเลิกลากันในระยะนี้ก็ได้ ส่วนคนที่ยังโสดยังไงนะคะ รอให้พ้นวันที่ 24 ตุลาคมไปก่อน ถึงตอนนั้นดวงความรักก็จะดีขึ้น ถ้าหากอยากรักใครชอบใครก็ค่อยไปเปิดหัวใจกันในตอนนั้นนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ จะกด Super Thanks สนับสนุนช่องก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่ง